คุณอาจคิดว่า หลังอายุ 50 ปีขึ้นไป การที่ร่างกายอ่อนแรงลง ความต้องการลดลง ชีวิตรักซบเซา หรือความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตดูเงียบลงเรื่อยๆ เป็นเพราะความแก่ชรา แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย แพทย์ญี่ปุ่นพบว่า การลดลงของพลังชีวิต และความต้องการในช่วงวัยเกษียณ เกิดจากการกินโปรตีนน้อยเกินไปต่างหาก และนี่คือสิ่งที่คนไทยจำนวนมากไม่เคยรู้ เพราะเราโตมากับความเชื่อที่ผิด เช่น กินโปรตีนมากไตจะพัง กินเนื้อเยอะไขมันจะขึ้น คนแก่ไม่ต้องกินโปรตีนเยอะ ทั้งหมดนี้ไม่จริงเลยสักอย่าง ในความเป็นจริง โปรตีนคือรากฐานชีวิตของคนวัย 50-80 ปี เพราะโปรตีนคือวัตถุดิบที่ใช้สร้างฮอร์โมนเพศ สร้างกล้ามเนื้อ ฟื้นตัวของร่างกาย อารมณ์ ความจำ พลังงาน และแม้แต่การควบคุมน้ำหนัก และเมื่อคุณกินโปรตีนไม่พอ ร่างกายก็จะค่อยๆ หยุดทำงานทีละส่วน แบบที่เจ้าตัวเองยังไม่รู้ตัว วันนี้เราจะค่อยๆ เล่าแบบสบายๆ ให้คุณเข้าใจทุกอย่างในแบบง่ายที่สุด และให้คุณปรับชีวิตของตัวเองได้ทันทีตั้งแต่พรุ่งนี้เช้า โปรตีนคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงสำคัญขนาดนี้ โปรตีนไม่ใช่อาหารธรรมดา แต่เป็นเหมือนอิฐก้อนหลักที่สร้างทั้งร่างกายและจิตใจของเรา มันคือวัตถุดิบที่ร่างกายใช้ผลิต ฮอร์โมนเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิง เอนไซม์ย่อยอาหาร กล้ามเนื้อ เส้นผม ระบบภูมิคุ้มกัน ผิวหนัง ระบบเผาผลาญไขมัน แต่เรื่องสำคัญที่สุดคือฮอร์โมนเพศ ซึ่งคือหัวใจของความสุข ความมั่นใจ และชีวิตรักของเรา ฮอร์โมนเพศเท่ากับความต้องการ พลังงาน ไฟชีวิต พอฮอร์โมนลดลง ทุกอย่างก็ลดลงตาม และสาเหตุหลักที่ฮอร์โมนลด คือโปรตีนน้อยเกินไป จนน้ำหนักฮอร์โมนสร้างไม่ไหว ไม่มีวัตถุดิบมากพอ ทำไมคนไทยกินโปรตีนน้อยกว่าที่ควรหลายสิบปี ความจริงที่น่าตกใจคือ คนไทยกว่า 70% กินโปรตีนแค่ 40-50 กรัมต่อวัน ในขณะที่ร่างกายต้องการ 80-100 กรัมต่อวัน เหตุผลเพราะ 1. กลัวไตพัง 2. กลัวไขมันสูง 3. ชินกับการกินข้าวเยอะ เนื้อน้อย 4. ไม่รู้ว่าต้องกินโปรตีนเยอะ 5. เข้าใจผิดว่าคนแก่ไม่ต้องกิน โดยเฉพาะผู้หญิงไทยมักกินโปรตีนน้อยกว่าผู้ชายอีก จนฮอร์โมนเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนลดลงอย่างรวดเร็ว ผลลัพธ์คือ ไม่มีแรง ไม่มีอารมณ์ ไม่มีความต้องการ อารมณ์ไม่คงที่ นอนหลับไม่สนิท ระบบเผาผลาญพัง ไขมันพอกช่องท้อง กล้ามเนื้อสลาย ทั้งหมดนี้แก้ได้ง่ายๆ แค่เพิ่มโปรตีนให้พอตามที่แพทย์ญี่ปุ่นแนะนำ ความเข้าใจผิดเรื่องโปรตีนที่ทำให้คนไทยพลาด เราถูกสอนผิดมาทั้งชีวิตว่าโปรตีนอันตราย แต่ความจริงตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง โปรตีนไม่ทำลายไต ยกเว้นคนที่เป็นโรคไตอยู่แล้ว สำหรับคนปกติ โปรตีนช่วยฟื้นฟูร่างกายมากกว่าเสียซะอีก โปรตีนไม่ทำให้ไขมันสูง ตัวที่ทำให้ไขมันสูงจริง ๆ คือ น้ำตาล ของทอด อาหารแปรรูป ของมันราคาถูก โปรตีนช่วยลดไขมันได้ เพราะทำให้ระบบเผาผลาญทำงานเร็วขึ้น และทำให้อิ่มนาน ลดการกินจุกจิก โปรตีนช่วยชีวิตรักกลับมาได้ เพราะมันคือวัตถุดิบที่ใช้สร้างฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศลดลงหลังอายุ 50 ไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ หลายคนคิดว่าพอแก่แล้วความต้องการหาย แต่ความจริงคือ มันไม่ได้หายไปเพราะอายุ แต่เพราะร่างกายผลิตฮอร์โมนไม่ได้ต่างหาก และสาเหตุหลักคือ ขาดโปรตีนสะสมเป็น 10 10 ปี ฮอร์โมนเพศชายลด ความต้องการลด กล้ามเนื้อลด ฮอร์โมนเพศหญิงลด ช่องคลอดแห้ง ปวดเมื่อมีเพศสัมพันธ์ แต่หมอญี่ปุ่นพบว่า ถ้าคุณกินโปรตีนให้พอ ฮอร์โมนเพศจะกลับขึ้นมาได้จริง แม้อายุเกิน 50 ถึง 70 ปีแล้วก็ตาม เคล็ดลับญี่ปุ่นที่ช่วยฟื้นฮอร์โมนเพศให้กลับมา หมอญี่ปุ่นสรุปเป็น 3 ข้อนี้ ง่ายแต่ทรงพลังมาก เคล็ดลับที่ 1 กินโปรตีนคุณภาพสูงแบบมาโกวะยาซาชิ ระบบนี้ประกอบด้วยอาหาร 8 กลุ่ม ที่ช่วยกันเสริมวัตถุดิบสร้างฮอร์โมนอย่างสมดุล ถั่วหมัก ถั่วเหลือง งาดำ สาหร่าย ปลา เห็ด ธัญพืช ผักหลากสี จุดเด่นคือ ช่วยเพิ่มกรดอะมิโนครบถ้วนที่สุด ทำงานแบบ synergy คือเสริมกันทุกด้าน เคล็ดลับที่ 2 โปรตีนต้องอยู่ในมื้อเช้า 70% ช่วงตี 4ถึง 8 โมงเช้า ร่างกายสร้างฮอร์โมนเพศสูงที่สุด ถ้ากินโปรตีนเยอะช่วงนี้ ฮอร์โมนจะพุ่งขึ้นตามธรรมชาติ ถ้าข้ามมื้อเช้า เท่ากับพลาดโอกาสดีที่สุดของวัน ฮอร์โมนที่ควรสร้างก็ไม่ได้สร้าง เคล็ดลับที่ 3 เสริมไอโซฟลาโวนจากถั่วหมัก เช่น มิโซะ นัตโตะ เทมเป้ ช่วยเพิ่มการดูดซึมโปรตีนมากขึ้นถึง 300%และช่วยปรับสมดุล เอสโตรเจน เทสโทสเตอโรน ความต้องการ อารมณ์ ภูมิคุ้มกัน นี่คือความลับที่ญี่ปุ่นใช้ดูแลผู้สูงอายุให้แข็งแรง งานวิจัยญี่ปุ่นที่ทำให้หลายคนย้อนวัยได้จริง กลุ่มตัวอย่างที่กินโปรตีนตามกฎนี้ พบว่าใน 8-12 สัปดาห์ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้น พลังงานเพิ่ม นอนหลับดีขึ้น ความต้องการทางเพศกลับมา และกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นชัดเจน แม้ในคนอายุ 65-75 ปี เพราะร่างกายมนุษย์ซ่อมตัวเองได้ ถ้ามีวัตถุดิบเพียงพอ แพทย์แนะนำว่า คนอายุ 50 plus ต้องการโปรตีน 80-100 กรัมต่อวัน ตัวอย่างให้เห็นภาพ ไข่ 3 ฟอง เท่ากับ 18 กรัม อกไก่ 1 ชิ้น เท่ากับ 33 กรัม ปลา 1 ชิ้นใหญ่ เท่ากับ 30 กรัม โยเกิร์ตกรีก เท่ากับ 10-12 กรัม เวย์โปรตีน 1 ช้อน เท่ากับ 23 กรัม รวมแล้วไม่ยากเลย แค่ต้องกระจายให้ถูกช่วงเวลา โดยเฉพาะมื้อเช้า ชีวิตรักหลังอายุ 50 สามารถกลับมาได้จริง เพราะเมื่อฮอร์โมนกลับมา ร่างกายก็กลับมาทำงานตามธรรมชาติ พลังงานเพิ่ม อารมณ์ดี ความสัมพันธ์ดีขึ้น ความต้องการกลับมา กล้ามเนื้อกระชับ รู้สึกมั่นใจ นี่คือสิ่งที่หลายคู่สามีภรรยาญี่ปุ่นยืนยันตรงกัน ว่าการกลับมาดูแลอาหารทำให้ชีวิตรักดีขึ้นมากกว่าเมื่ออายุ 40 เสียอีก วิธีเริ่มต้นแบบง่ายที่สุด มื้อเช้าให้โปรตีนอย่างน้อย 40-60 กรัม กินถั่วหมักวันละหนึ่งครั้ง เพิ่มเมนูจากมาโกวะยาซาชิ ดื่มน้ำ 1.5-2 ลิตร ลดของทอด น้ำตาล ของหวาน เดินให้เลือดไหลเวียนวันละ 15 นาที แค่ทำตามนี้ ผลลัพธ์จะเริ่มเห็นใน 2-3 สัปดาห์ และชัดเจนภายใน 2-3 เดือน และท้ายที่สุดนี้ หลังเราได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับโปรตีน เกี่ยวกับฮอร์โมน เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกายในวัย 50-70 ปี มีเรื่องสำคัญที่สุดเพียงเรื่องเดียวที่อยากฝากไว้ ร่างกายของคุณไม่เคยทรยศคุณเลย มันทำงานเพื่อคุณมาตลอด ตั้งแต่วันแรกที่คุณลืมตาดูโลกจนถึงวันนี้ แม้ว่าคุณจะพักผ่อนน้อย แม้ว่าคุณจะกินไม่ดี แม้ว่าคุณจะละเลยตัวเองมานานแค่ไหนก็ตาม มันยังคงซ่อมแซมคุณอยู่ทุกคืน อย่างเงียบๆ อย่างซื่อสัตย์ โดยไม่เคยบ่น ไม่เคยพูด ไม่เคยเรียกร้องอะไร นอกจากวัตถุดิบที่มันต้องใช้เพื่อฟื้นตัว และสิ่งที่มันขาดมากที่สุดก็คือโปรตีน โปรตีนคือเชื้อเพลิงของชีวิต คืออิฐก้อนเล็กๆ ที่สร้างทุกความแข็งแรงที่คุณเคยมี คือพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง พลังของหัวใจ พลังของสมอง พลังของฮอร์โมน พลังของความสุข และพลังของชีวิตคู่ในวัยที่คุณคิดว่ามันหายไปแล้ว แต่ความจริงคือ มันไม่เคยหายไปไหนเลย มันแค่ขาดสิ่งที่ต้องใช้ และรอวันที่คุณจะกลับมาดูแลมันอีกครั้ง เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยน ร่างกายจะเปลี่ยนตาม ไม่ว่าคุณจะอายุ 50 60 70 หรือแม้แต่ 80 ปีขึ้นไป เพราะร่างกายมนุษย์มีพลังบางอย่างที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าเทคโนโลยีใด ๆ คือความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง ถ้ามีสิ่งที่มันต้องการ ถ้ามีโปรตีน ถ้ามีเวลา ถ้ามีโอกาสได้เริ่มใหม่ สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลลัพธ์จากสิ่งที่คุณลงมือทำวันนี้ สุขภาพดีไม่ได้เริ่มจากยา หรืออาหารเสริมราคาแพง ไม่ได้เริ่มจากการออกกำลังกายหนัก ไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนชีวิตทุกอย่างในคืนเดียว แต่มันเริ่มต้นง่ายๆ จาก มื้อเช้าหนึ่งมื้อ ไข่ 2-3 ฟอง โยเกิร์ตหนึ่งถ้วย หรือโปรตีนที่คุณเติมลงไปในแก้วน้ำ เพียงเท่านี้ ฮอร์โมนของคุณจะเริ่มกลับมาทำงาน พลังงานจะกลับมา อารมณ์จะดีขึ้น ความต้องการตามธรรมชาติจะกลับมา ความมั่นใจที่หายไปจะค่อยๆ กลับคืน และความสัมพันธ์ในชีวิตคู่จะเปลี่ยนไปอย่างที่คุณเองยังรู้สึกได้ เพราะเมื่อร่างกายฟื้น ใจของคุณก็ฟื้น และเมื่อใจฟื้น ชีวิตทั้งชีวิตก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบทันที คุณไม่ได้แก่เกินไป คุณไม่ได้หมดเวลา คุณไม่ได้หมดไฟ คุณแค่ยังไม่ให้วัตถุดิบที่ถูกต้องกับร่างกายเท่านั้น